แล้วก็จุดแล้วด้วย
ก็คือแสงคือระเบิด
ว่ายเพราะว่าแล้ว เข้าแล้วครับ หมุนแล้วแล้วก็ขึ้นแล้วครับอย่างสวยงาม
ขึ้นแบบช้าๆนะครับ
สำหรับรูข้างๆออกไม่แรงไม่เป็นไรนะครับมันเป็นรูหมุน รูถีบรูจะอยู่ตรงกลางนะครับ ขึ้นไปแล้วร่มกลางสมบูรณ์หรือไม่
ไม่กลาง ลมไม่กลาง
ยังไม่กลาง
ลมไม่กลาง
อาจารย์อภิชัยครับ
ครับ
ลมไม่กลาง
แต่ก่อนผมเห็นอาจารย์อภิชัยตามไปดูบั้งไฟหางทุกหมู่บ้านเดี๋ยวนี้ตั้งแต่
เอาเอากลาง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 โอ้
มีบั้งไฟอะไรนี่ ทำไมถึงไม่ไปดูบั้งไฟหางเลย
ย
ครับบั้งไฟหางไม่สำคัญ
กลางสมบูรณ์กลางสมบูรณ์
มาแล้วสมบูรณ์นะครับ แล้วผมจะตอบคำถามของท่านบัวลอยต่อ
รอให้รอสักครู่
แต่ก่อนผมมาดูบั้งไฟหางบั้งไฟหางนั้นไม่ค่อยสำคัญมันมีรูเดียว
ค้างเลยแหละค้างเลย
อ๋อที่มีรูเดียว
ครับไม่เท่าไหร่ตื่นเต้น
ค้างเลย
มีแต่รูเดียวตลอด
เออ บั้งไฟตะไลแสนนี่มันมีอยู่สี่รู
อะไรล้านล่ะ
ตะไลล้านนั้นหกรู
สิบล้านล่ะ
สิบล้านก็หกรู
อ๋อ
ความตื่นเต้นเกิดความท้าทาย
รู รูยิ่งเยอะยิ่งตื่นเต้น
ครับ
โอ้ อ๋อผมรู้แล้วนะครับแต่ก่อนนะอาจารย์อภิชัยจะไปดูบั้งไฟหางทุก